อาลัย เบิร์ด แฟนแตงโมสูญเสียคุณย่าเผยข้อความเศร้าดวงใจของฉันจากไปอีกคนแล้ว ทำชาวเน็ตแห่เห็นใจพร้อมร่วมคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบ ถือเป็นอีกคนที่ต้องเจอมรสุมชีวิตอย่างหนัก สำหรับหนุ่ม เบิร์ดเทคนิค แฟนของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เพราะเสียใจกับการจากไปของแตงโมได้เพียงปีกว่าหนุ่มเบิร์ดก็ต้องสูญเสียคุณย่าสุดที่รักไปอีกคน จนถึงกับต้องออกมาโพสต์ข้อความอาลัยสุดเศร้า พร้อมวอนขอให้ได้เกิดมาเป็นย่าหลานกันทุกชาติไป เมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก เบิร์ดเทคนิคได้ออกมาเคลื่อนไหวใน ไอ จี ด้วยการโพสต์ภาพหน้างานศพของคุณย่า พร้อมข้อความบีบหัวใจว่า ดวงใจของฉันจากไปอีกคนแล้ว คุณย่าเป็นคนใจดีที่สุดในโลกเป็นคนเก่งที่สุด ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกหนูรักคุณย่านะครับ หนูจะอยู่ให้ได้ไม่เป็นภาระให้ใครจะเป็นเด็กดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เกิดชาติหน้าขอเกิดเป็นหลานย่าตลอดทุกชาติเลยนะครับคุณย่าไม่เหนื่อยไม่เจ็บแล้วนะ หลับให้สบายนะครับ กล่องดวงใจของหนูรักคุณย่านะครับ งานนี้เหล่าคนใกล้ชิด รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างก็พากันมาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม อาทิ ขอแสดงความเสียใจด้วยกับการสูญเสียของสมาชิกในครอบครัวนะคะขอให้ท่านสู่สุคติค่ะ เข้มแข็งไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเบิร์ด สู้สู้เข้มแข็งนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณย่าไปสู่สุคติค่ะ